สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ เรามาตอนห้างยังไม่เปิดเลยค่ะ มานั่งรอเพื่อจะมากิน Sizzler ค่ะ กะว่าจะกิน Sizzler คนแรกเลยนะคะ เพราะว่าในยุคโควิดเนาะ เราก็กลัวแบบพวกเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมากินแบบคนยังไม่เยอะ ความที่แม่อยากกินมากก็เลยหนีลูกมากินกันสองคนนะคะเนี่ย ไม่เปิดเลยค่ะแร้านยังไม่มีคนเลยถึงแล้วนะคะ Sizzler นะคะ เราเข้าไปดูกันนะคะ โอ้ยตอนนี้สลัดบาร์น่ากินมากเลยทุกคนขอตัวไปตักก่อนนะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นซุปเห็ดของโปรดมาก ของโปรดเราและของโปรดเด็ก ๆ ด้วยเนี่ยชอบกินมากเลย เราจะกินนี่กับสปาเกตตี้แล้วก็ใส่เอ่อขนมปังเอ่อขนมปังอบอร่อยมากเนี่ยเราตักมาทีเดียวเลยนะทุกคนเพราะว่ามีคนเยอะแล้วเหมือนกันนะกะว่ามาคนแรกแล้วยังมีคนเยอะอยู่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินซุปเห็ดอร่อยมากเนี่ยจุนก็กินซุปเห็ดกินสลัดกินอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ จุนจะตักมาแล้วก็กิน กินได้ไม่เยอะหรอกค่ะทุกคนแต่ว่าอยากกิน ก็แบบมาอร่อย ก็เหมือนรสชาติเขาไม่เคยเปลี่ยนเลยกี่ปีกี่ปีรสชาติก็เหมือนเดิมตลอดที่ Sizzler มาแล้วไม่ผิดหวังเลยเนี่ยค่ะสลัดบาร์ชามใหญ่นี้มากเนี่ยนะคะบรรยากาศในร้านมีอยู่สองสามคนค่ะเนี่ยนี่เป็น robot มาส่งอาหารนะคะก็เรารับไปนะคะ กดอันนี้สะดวกสบายค่ะเนี่ยแฟนก็ฉีดแอลกอฮอล์ไปแบบตอนนี้จะหมดแล้วนะทุกคนหมดแล้วเราไปดูวิวต้นคริสต์มาสข้างนอกกันวิวต้นคริสต์มาสสวยมากเลยแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสพาเด็กๆมาเลยตอนนี้นะคะจบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย